สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับในรายการคลุกวงข่าว Modern Night TV กับผมหนุ่ยพงศ์สุขฮิรันพฤกษ์นะครับ วันนี้เทคโนโลยีที่ผมจะมาพูดถึงครับ เกี่ยวข้องกับ กระจกครับ เฮ้ย คุณผู้ชมที่เป็นแฟนหนังตั้งแต่ยุค 80 นะครับ คงจะเข้าใจในความเก่งกาจทางด้านจินตนาการอันบรรเจิดนะครับของสตีเวนสปิลเบิร์กเป็นอย่างดีแหมสร้างหนังไว้หลายเรื่องมากนะครับ มีเรื่องหนึ่งตอนปี 2002 นำแสดงโดยทอมครูซก็คือ Minority Report ในหนังเรื่องนั้นยังมีกระจกที่สามารถโต้ตอบพูดคุยกับคนพูดได้ด้วย นี่ล่าสุดนะครับ บริษัทโฆษณาดังในเยอรมนีที่ชื่อว่า BBDO Dusseldorf เนี่ยนะครับเขาก็ไปร่วมมือกับ SkyGo ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้าน Mobile Streaming นะครับออกบริการใหม่ขึ้นมาติดตั้งไว้ในรถไฟครับ นี่เป็นกระจกนะฮะแน่นอนว่าเป็นกระจกค่ารถไฟ แต่ว่าจะมีตัวส่งสัญญาณนะครับติดไว้ที่กระจกนะครับเพื่อที่จะสื่อสารกับคนนั่ง ซึ่งการสื่อสารนี้นะครับจะไม่มีเสียงรบกวนเลยฮะถ้าคุณไม่เอาหูเข้าไปชิดกระจกครับฟับเนี่ยจะมีเสียงออกมาแบบนี้เห็นไหมครับฟับ โอ้โห เทคนิคนี้เขาเรียกว่า bone conduction นะครับก็คือเป็นการส่งคลื่นความถี่สูงนะครับวิ่งเข้าไปถึงแก้วหูชั้นในเลย โดยระบบนี้เนี่ยจะทำงานกับสิ่งที่เรียกว่า cranial bones คือกระดูกหุ้มสมอง เขาบอกว่าคลื่นนี้เมื่อส่งออกมาเนี่ยนะครับจะทำให้สมองเราเนี่ยแปลออกได้เองครับว่ามันเป็นคำพูดว่าอะไร ปัจจุบันนะครับบริการนี้ยังคงอยู่ในรถไฟในมิวนิกและก็เขตทางตอนเหนือของเยอรมนีอยู่นะครับซึ่งหลังจากทดลองเสร็จแล้วเตรียมจะขยายไปสู่รถไฟสายอื่นๆในยุโรปด้วยเลยทีเดียว แถมในอนาคตครับทาง BBDO กับ SkyGo ก็เตรียมที่จะให้บริการฟังเพลงและรวมไปถึงพยากรณ์อากาศด้วยเลยครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Bangkok MRT แอป Bangkok MRT เป็นแอปที่ช่วยวางแผนการเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT และคำนวณอัตราค่าโดยสาร อีกทั้งยังช่วยค้นหาสถานที่ที่ต้องการเดินทางไป ผ่านระบบ Location Based Service และ Google Map ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง ตลาด สถานศึกษา โรงพยาบาล โรงแรม ตลอดจนอาคารที่อยู่ใกล้สถานี โดยเมื่อผู้ใช้งานระบุสถานที่ปลายทาง แอปจะเลือกสถานีรถไฟฟ้า MRT พร้อมแจ้งประตูทางออกที่ใกล้เคียงกับสถานที่ที่ต้องการไป นอกจากนี้แอปยังได้รวบรวมข้อมูลสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในสถานีอาทิ บริการตู้ ATM ตู้เติมเงิน ลิฟต์โดยสาร โทรศัพท์สาธารณะ และห้องน้ำทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเดินหาให้เมื่อยสำหรับใครที่ต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ดาวน์โหลดแอปนี้ไว้ติดตัว จะช่วยการวางแผนเดินทางดียิ่งขึ้น โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android ช่วงดิจิตอลทีวีเป็นอย่างนี้นี่เอง โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ได้จัดการทดลองประมูลคลื่นความถี่ หรือ Pre-Mock Auction เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ประกอบการธุรกิจขึ้น โดยมีตัวแทนบริษัทที่สนใจเข้าประมูล และผู้สื่อข่าวเข้าทดสอบการประมูลด้วย โดยการทดลองจัดประมูลในครั้งนี้ใช้โปรแกรมและฮาร์ดแวร์ที่สำนักงานกสทช จัดทำขึ้นโดยเฉพาะไม่ใช่โปรแกรมที่ใช้ในการประมูลจริง รวมถึงราคาเริ่มต้นสำหรับการประมูล และราคาในการเสนอราคาเพิ่มต่อการเคาะ1ครั้ง และจำนวนใบอนุญาตที่นำมาทดลองการประมูล โดยจำลองเป็นสถานการณ์จริง ประมูลแบบแข่งขันเสนอราคาใบอนุญาตแบบ forward auction โดยการทดสอบในครั้งนี้ ระบบจะแสดงสถานะของผู้ประมูลได้แก่ลำดับผลสถานะ และการมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะการประมูล ราคาที่เสนอปัจจุบัน และสถานะว่ายังมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะ ราคาต่ำสุดของผู้มีสิทธิ์ชนะการประมูลด้วย โดยหลังจากนี้กสทช จะนำข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปพัฒนาโปรแกรมจำลองการประมูลในครั้งต่อไป โอ้ดิจิตอลทีวีใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว ตื่นเต้นจังเลย การรถไฟเยอรมนีนี่เจ๋งนะครับ กระจกสามารถพูดเป็นการส่วนตัวกับผู้โดยสารได้ด้วย จริงๆแล้วรถไฟเมืองไทยก็พูดเป็นการมวลรวมกับผู้โดยสารได้ตั้งนานแล้วนะครับ สถานีต่อไปพระราม 9 next station พระราม 9 สวัสดีครับ